ออกมาก็รีบถ่ายรีบเอารีบเมื่อพี่น้องเอ้ย แค่มั่งว่ะ หล่าเอ้ยไปนะแม่เอาไปถ่ายคลิปเขามาดำหน้าใต้แคมหน้าเฮาเพิ่นว่า หน้าตัวน้องสละซื้อปีนี้เนาะแสนกว่าบาทพี่น้องจ้าติดกับหน้าเฮาพี่น้องเด้งัวเฮากะหน้าเฮาก็ได้ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้า คือเห็นเอาจักเอาโปมมาดูดน้ำสิมาดูดน้ำบ่ เพราะว่าน้ำบ่หลายเนาะ มาดำไว้ถุงนี้พี่น้องถุงนี้นะบ่ทันดำจักคนเนาะ แล้วก็มา คนแรกเลยถุงนี้พี่น้องกระทงนะดำยายเงิงกับเพิ่นเองพี่น้องเอ้ยกับหัวหน้าเองเนาะ ลูกแปดลูกเก้าก็ตื่นแต่ตีห้าว่าซั่น ลูกมาให้หน้าป้าบักดำน้อย อืมมัดกะเจ้ตวนมื้อนี้พักผ่อนว่าซั่นเมื่อยแฮง ตั้งแต่หัวหน้าดำนาบ่ได้หยุดเลยทั้งดำทั้งลก หัวหน้าแชทนำอยู่ อีตวนบ่มาบ่เฮ้ยว่าซั่นเช้านี้ ตวนพักผ่อนวะเธอก็บ่ทันไถหุดนาจักไห้ซ้ำลูกสาวล่าสุดลูกสาวก็สิไปกรุงเทพแล้วพี่น้อง เอาจริงๆมันขี้คร้านเฮ็ดนา มันขี้คร้านดำนา
สบายดีพี่น้องเอ้ยย่างมาพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีรถรถมาป่า
ว้าวอีน้อยมึงคือมาตะรักแท้ มาตะรักแท้ ปาด ปาดยูกิแฮปปี้ ยูกิแฮปปี้คือเก่งแท้ลูก
เจ๊สายเจ๊สายเจ๊สายแดก
เฮ้
เนี่ยมา ซื้อให้เอื้อยนะอีเพจ
ใครชื่อ ชื่ออะไรไผ ชื่อให้อีดำน่ะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เจ๊ดำได้ชื่อใหม่
อันเช้าเอ้ยใส่สื่อให้นะเจ๊หอ
เจ๊ห่อ
เออ เป็นการไปงานเขาที่บ่อยากบอกได้พี่น้องเอ้ยบาทนี่มีแต่หอ
มอด เท่านี้ บัดนี้ปะลุงลูก
สวัสดีปะลุง
อ่าคือได้ยินว่าตื่นแต่ดึกๆว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ยแม่มาขอด แม่มาขอดนะใส่ชื่อให้ ใส่ชื่อให้เจ๊ดำนะอีเพจขึ้นมาแต่นรกว่าซั่นอีเพจเออ ป้าเฮ้ยสูตรเจ้าหนนะ คือคือคือแบบ เลิศเลอแท้เฮ้ย หมอยุกิ ตาย
ยุกิจะบอกป้าชายดูป้าดำตั้งชื่อให้น้องเจ้าว่าในใด
ตัวนี้เอาน้องบ่ เออ คันสิให้มานอนเที่ยงหน้าป้าก็คือไกลคือเก่า เที่ยงหน้าเฮาก็แนมบ่เห็นซ้ำมีแต่หญ้าบัง พอดีแท็กมาดำหน้าซอยบ่าวบอยเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่เฮ้ย
ลูกชายว่าตะ
ก็ก็บ่ได้ลงไปหากองบริจาคเลย
เฮ้ยมีแต่อีร้อยลงไปเอาขนมแต่เช้าพู้นทั้งเมืองลงมากับประกาศเป็ดๆอยู่อีร้อยแล้วว่าอีแม่คือมาเว้าบ่สุภาพแท้ทั้งเว้าทั้งฮ้องเว้าใส่ไมค์นะ <laughs> ทั้งเมืองน่ะจักเขาเจ้าเว้าหยังอีเอื้อยฟื้นแล้วซุ
พื้นเลยจักจักง่ายไปทางใดก่อน
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเห็นหนามาตั้งแต่เข้าไปหาหน่อไม้ผมหาก็เห็นมันอีกนี่
อย่าว่ามื้อน่ะก็เห็นอยู่
หนามันคือใสแท้วะหึ
อุ้ยมาดำน้าแล้วเมื่อเขากับไปพอกหวานทางเขต
ป้า ซื้อมาผากอาหน่อยเด้อไอ้ของดีบ่เห็นบ่หนาอามันดำมันก่ำนี่
หวานทางเขตจะชุดไหนพ่อ ถ้าพอกหวานทางเขตจะชุดไหน
บ่มึงพ่อว่าหางแข
หางจระเข้สุดนะ
เออ
อีหนู
อันอัน
เอามาทา
เก็บมาแต่เก็บมาต้นมันนี่
บ่ให้หนามันอันบ่อันนั่น
อีหนู
หนามันบ่แห้ง
อ๋อ
บ่มึงพ่อมึงพ่อว่าหางแข
หนาไพ่บ่ อืม
วางหางสนองอามก็
<laughs>
เอามาโลดเดี๋ยวพ่อขายบัตรจนพ่อได้ล่ะ
บ่ เดี๋ยวมาใช้บอกหาคนงานมาสามสี่ต้องเจ้า ได้มาผู้เดียวนะ
เอามา ทางเงาเราดิกับหลานเรา
เขาบ่มา เขาบ่ว่าง คนงานหัวหน้าได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยก็สิเบิดอยู่ดอกหน้าก็ได้โอ้ยโทนี่ดำนาเก่งอะไรเว้ยแบบเสื้อแขนยาวบ่ใส่เลยโหก็โอ้พอลูกแปด
ไปที่เจ้า
พากันกินข้าวเช้าแล้วนี่นะ
โดยที่เราจะ
กินกับหยัง
กินกับปลาปิ้งปลาปลาย่าง
โอ้
ปลาย่างนี่แหละ
ปักดำหน่อยป้าทิ้งเท่าจักลูกอีนายดากตีท่านเนาะอ้าวผู้บ่าวข่อยพมาลี่อยู่แจนี่ปะ
ไปดิพี่น้องวันนี้มันอยู่ใกล้ก็ได้มาพี่น้องเอ้ย
เออดำหน้าซ้อมงัว
อยู่ลุ่มก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยลูกชายไปไถนาซอยน้องต้นบ่
ยังกำลังสิไปหรอวะ
ไปเลย
เออ
ผมก็ได้แปดนาที
เฮ้ยรถบนเดียว
อ้าว
นี่แบบว่าแม่ไป
ล่าสุดพี่น้องพอลูกแปดเห็ดแล้วเออพอลูกพอลูกหกเห็ดแล้วบัดนี้
พอลูกแปด
รถนี่คนเดียวต้นติดลมเลยไปอยู่ซอย
สิสิแหกเชี่ยวให้เพิ่นนี่
แหกเสียงพอลูกแปดซะ
บ่ได้เชี่ยวนี่ผู้น้อยผู้น้อยแหกเชี่ยวกันแล้ว
โทนี่กับน้องแค้นนะ
เออ
โอ้บอพอกับพอกันเป็นเสี่ยวกันก็ได้
บ่เพิ่นว่าเฮาได้เชี่ยวเฮาได้เชี่ยวเลยได้บ่ว่า
<laughs> ไผ
ไป
โทนี่นะบ่โทนี่เจ้าได้เสี่ยวแล้วบ่ลูก
แม่กันหายหน้าอัน
ไผเสี่ยวน่ะ ไอ้แคนนะผม
เอ อไอแคน
ไอ้แคนโอ้
โอ้ย ดีแท็กสิไปไถนาหุดเสาน้องต้นเนาะเพราะว่าว่านนี่เพิ่นเพิ่นพากันมาเฮ็ดแล้วถงเลยเนาะ
ว่าเจ้าได้เสี่ยวเอาบ่ให้ลุงบอยผูกแขนให้ บ่หมอว่า
น้องต้นกับน้องดีแท็กกับหมู่เพิ่นอีกสองคนก็ยังสองสามไร่เพิ่นไว้งัวเพิ่นกินพอดีแท็กทันละไถแล้วเนาะ
โอ้ยดำ
ถ้าแม่นแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย
ได้
สุดหายนะบ่บ่พอมึงเฮ้ยสุดหายตาดาอยู่นะเฮ้ยแดนน่ะโอ้ต้นน่ะหน้าลุงกลมบ่โอ้พออีมินเฮิงไปได้สีดำนะ
กระตกว่าเฮ้ย
ซ้ำบ่ของป้า
นะกันได้ทำจริงเออ
ประเทศยังอยู่จะมาตกนะ
ไม่น้ำ
โอ้ยหน้าไม่ได้ตกท้องผ้าไปขาดซอยมันเฮ้ยเออเอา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 โอ้ย
แกล้งระเบ้ากันเนาะ
สวัสดีป่าลูก
หายหน้ากันย่าย่าบักดำย่อมพี่น้อง
บ่ยอมแล้วค่ะสกัดได้เกิดเรามาเปลี่ยนจ้ะ
โห อืมผีติดข้างกูผี
อร่อยดาบแล้ว
แค่มั่งก็สดน้ำกับต้มไปสี่หาคำพี่น้องกินได้แต่น้ำตอนมันก็คายออกมากลืนบ่ได้
อร่อยดาบแล้ว
เพิ่นบอกกูว่าลาลาไปได้แม่เอาไปถ่ายคลิปเข้ามาดำหน้าแคมเฮานะกูก็เลยออกมาเฮ้ยขึ้นแล้วรถนะพ่อลุงออกค่าแล้วเรียบร้อย
ทุกโง่ได้ทุกนี้งานได้
ค่าแล้วว่าซั่น <coughs>
เหตุไม่คาดคิดไม่มีงานพ่อลูกผมก็ให้ทุบรถตอนนี้
ป้าพี่น้องเอ้ยแฮปปี้นะเก่งอะไรแฮปปี้ไพ่มัดผมให้เจ้านะลูกฮะไพ่มัดผมให้เจ้าบอกป้าได้ไหมมัดเองบ่มัดเองบ่โดยโอ้ยมัดเองอืมแม่ลูกแฝดดำหน้าไวเฮ้ยดำยูกิดำอู้เก่ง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  <coughs> ธงที่สองพี่น้องเอ้ยธงที่หนึ่งกะแล้วน้ำเนาะคือแปลว่าบ่มีน้ำก็เลยบ่แล้วถ้าไม่มีน้ำนั่นแล้วธงพี่น้องเอ้ยแล้วน้ำอืมอืมพี่น้องเอ้ยหมอนี่น่ะใส่ส่งขายาวแต่ว่าเสื้อแขนสั้นหมอนี่ใส่กระโปรงแล้วบ่ได้พากันใส่หมวกดอกพี่น้องพ่อคือการเสื้อแขนสั้นหมวกบ่ใส่ปีนี้เราได้แต่แล่นมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้แหละสถานการณ์มันบีบบังคับเนาะปีก็โอ้ยแต่เช้าจนค่ำดำเนาะพี่น้องอ่ารถค่าพี่น้องเอ้ยผมพากันไปหามจากสิดูดน้ำดำแหน่เนาะจะครึ่งไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยดำก็ได้เพราะว่ามันก็บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องนานะมันส่ำนาเฮาบ่บ่แสนหกแสนเจ็ดนี่แหละพี่น้องหรือเท่าใดเราก็จำบ่ได้มีแต่พอดีแท็กเพิ่นมาแทกมาวัดเนาะมื้อน่ะ <coughs> ติดกับปราสาทเนาะตรงขามเลยพี่น้องปราสาท ทางเขาปราสาทของหมู่บ้านนาโมงตัวนั้นทางเขาปราสาทของหมู่บ้านชีสว่างเนาะ คนละโซนเนาะใกล้ๆกันเนาะ แต่ว่าหน้าเฮาน่ะสิถือเสลียงเนาะพี่น้อง หันหน้าใส่ส้นพี่ปราสาทน้อยหนึ่งเนาะแล้วก็ใส่โรงเรียนบ้านนาโมงเนาะพี่น้องเนาะโรงเรียนประถม ทางโรงเรียนมปลายอยู่เทิงเนาะอยู่บ้านน้องแต่ <coughs> เห็นบ่เถียงป้าน่ะยุกิ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเห็นแล้วเถียงป้าน่ะ
เฮ้
ฮะ
อัน เต้งว่าบ่โลกามันนี่อย่าให้ไปโลกาเด้อ คือโพง เจ๊ดำเผาหาปากขาบเอา ใครเคย บ่นะเมื่อกี้เจ้าบ่ได้เว่าคำนี้เนาะพี่น้อง
บอกมันมันบ่ได้ว่านะนี่นะเฮ้ยบางใดนี่นะมันเปลี่ยนเลย มันกลับคำไว้ใด
บ่ไผโลกามีผู้ลกบ่
เอาออกมาได้
มีผู้ลกเลยบ่ มัน
เป็นญาติ
ได้ลายบ่กาน่ะ
เลยนี่
ด่าหลายๆ
นี่
เออดำมันเบิดจังลก คือว่าแล้วน้ำก็เบิดแล้ว ทงตัวนั้นนะสะดำทงตัวใต้น่ะมีน้ำบ่
พี่น้องใครเคยเอาปากขาบมันโลกะ
<laughs> ให้ซองเสี่ยวแล้วนะ
เอื้อยผ้าเห็ดนังเห็ดน้ำ
อืม
เอาลงเพื่อนเขากันยังเอาหัวลงก่อนเนาะ
เอาแล้วก่อนเฮตมาแต่ว่า <laughs>
จะน่าโต๊ะเพื่อนไม่เห็นเลย
นึกว่าตัวเพื่อนนะ
เอาแล้ว อันนั้นก็เด็กหน่อยโตเพื่อนบ่ได้ซ่อมเขาเขาเอาหัวเอาหางลง
บักจอมแสบบ่ได้ลงมานะบ่ในออละซุนนะ โพดโพ
เฮ้ยบ่าวบอยว่าอ้อละโสดมึงเอาไปน้ำเลยเฮ้ย
ออละสอพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนชื่อให้มันแล้วแหละบ่ใส่ออละซุนนะ ออละสอ
เอ็งเปลี่ยนชื่อให้เป็นอ้อละโสเลยบ่า
หญ้าตะกันหญ้าดอกหน้าครับบ่พ่อกล้า
<coughs> สู้ๆพอลูกแปด เมื่อยก็อดไปนะโตคอยดำไป อืม สู้เพราะความยากจนตัวเองนี่แหละเห็นได้ได มันก็เมื่อยแต่ช่วงนี่แหละช่วงเฮาเร่งดำหน้านี่แหละ ซุมเฮาน่ะอีหลีได้ตื่นเช้า กลับค่ำขยามดำหน้านะยามยามแลงน่ะสนุกตะเล่น เออเลาะ ยามดำหน้าน่ะทางนี้น่ะตื่นเช้า
ว้ายของไผของมัน เอารถจ้าละจ้า โอ้ย
เขาถิ่มหนาหายเด้
บ่มันเป็นเนาะอันอ้ายผู้ชาย
เอ้า <laughs>
ตอนนี้ก็เป็นป้าเขาก็เลยกับไทยบ้านซอย
ต่อ
ผู้กำกะโทนี่บ่นะผู้อยู่แจผู้ <coughs>
แม่อยู่กี่เอ้ย
อ้าวไปหาเสี่ยวระบาดนี่
ไปหาเสี่ยวเลยได้ผู้หาน้องแคนเลย ได้เสี่ยวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เขาก็รู้จักแหกเสี่ยวกันเนาะเออ
ลงดำหน้าเมื่อวานนี่
อืม
ไปแหกเสี่ยวกันอยู่ไงนะ
อืมอืม จักคนนี่รวมหมดนี่ สิบเอ็ดคนเหลือสิบสองคน สองสิบสามคน
ลายอยู่น่ะนะฮะ
เขาสิไปดูดแล้วนะฮะ
นี่ลายอยู่น่ะนะ
จักแหล้วไผสิหูเนาะ บ่มอดน้องชายเจ้า น้องชายเจ้า อยู่เพื่อนบ้านน้องชายน่ะ พ่อเจ้านั่นน่ะ <laughs> อีเอื้อย <laughs> อีน้องแม่
น้องหัวในกกตับแล้วมันเบาผัก
มันกูบอกถึงมันว่าอยู่กกทับ <coughs> มาปั่นคันหน้าให้ว่าหนา แล้วว่าซั่น จักได้ว่าหรือจักบาทหัวหน้าจ้างก็ได้
หากหากหากยังล้มลมได้เฮ้ย
มันล่มแล้วคันหน้าป้านใหม่เฮ้ยรถติดพู้นแหละ
บอกว่านี่นะนี่
โอ้ยทางกลางน่ะยังเอาไปอยู่จะเป็นคู่อลูดแหละ
โอ้
ไปเอิ้นใส่ในอาวน่ะคันนี้เอื้อยลงมาน่ะพัวอ่าวเลยแหละค่ะ
จักมันเห็ดยัง
เจ้าขาดหน้าแนวใดเลยน่ะ
จักมันจะไปใช้ดอก
บ่ละบ่าวฮ้อนให้ลุ่มบ่
นี่ให้ต่อนี่ก็สุดนี่
ชุดไฮตอนี่แหละ
นี่แหละนี่นี่ให้ลุมนี่
อันนั้นโก๊กยังอ่าน
ต้นนั้นก็ต้นขาม
เออชุดตอนี่ก็
อาบักบางใดอะ
ยาวเลยนี่
เฮ็ดพลาดเนาะ
อืมมันบ่ได้เฮ็ดเด้กำลังสิเฮ็ดผัดหญ้าต่อผัดเป็นก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยถมไว้น่ะไหม้เบิดเฮ้ยถมไว้บ่ได้มาทุบ ลงดำลงดำแล้วแล้ว
ป้าที่โด
น่ะคันอีเอื้อยลงมาแล้วมันหายแล้วพวกอาวมันน่ะ
มาหน้าไม่ป่าแซวๆ
เออเด้น่ะ นี่ขึ้นไปนี่แล้วก็ขึ้นไปหันเที่ยงหันนี่เด้ขึ้นไปหางัวหันเด้น่ะงัวน่ะ
เที่ยงจากนี้นะเชะ
นั่นน่ะน่ะต้นหญ้าบังนั่นน่ะ นั่นแนมเห็นห้องน้ำนั่น
นี่แต่ห้องน้ำมันเป็น
โอ้ยมันบ่มือ
เอ้า
เตียงจะเป็น
<laughs> มันบ่มื่นตา
มันตามทาง
อะเด้หน้าทงหนึ่งกะ
เขาเข้าป่าซ่าแล้ว
นี่หลุมต้นบกน่ะ
บอก มึงลงป่าซ่า
โอ้ย
แต่เพิ่มมันจะเว้นเที่ยง
กันลูก
เออหมอฮักว่าแต่ฮัก
โอ้ยตาเอาลูกมาข้อเจ้าเบิ้งไปได้เจ้ากับลูกกับได้ดี
แต่น้องกูนี่ลุกมาน้ำลาย
โทนี่เอ้ยโทนี่ ไปหาเสี่ยวแล้ว โทนี่น้องแคนลงมาดำนาพี่มา
อ้าวหางก้นคือระบาดนี่
เฮ็ดไปแล้วบาดนี้บ่
อันล้มไปทางไหนชุมจัก
มันลงประมาณนั้นนี่เดี๋ยว
มันคือเห็นแนวน่ะ
แต่ตั้งแล้วดูคุณพาเหตุ
อันให้หน้าน่ะยาวพี่น้องเอ้ยหน้าทงนี่น่ะ
ก็เดี๋ยวดับท่านมา
โอ้ยดำมันมันก็เละ
ดำนะใส่กะแล้วคะแนนดำ ก็สิแคปภาพบรรยากาศรัวๆไว้เพียงส่ำนี้นะพี่น้อง อืม ยูกินอนรับอยู่ลูก โดย คิดฮอดบ้านอยู่ ฮะ
ผู้บ่าวพายผ่านหน้านี่บ่
บ่ จักจักจัก
โอ้ยเป็นคู่ผู้บ่าวผ่านหน้า
งัวฮอดตะกะบ่ฮะ เบิ่งได้มาตะก้มน้ำหน้างัวไปเมียนไก่สีดำมันสิบ่ได้ดำนะ มึงเบิ่งหน่อยเด้อดำ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆคำเมนคำติชม กำลังดูดน้ำใส่เบาะลายุน้ำแม่น้องป้านะ อันสิดูดน้ำใส่น้ำลายอยู่ที่น้ำนะ
ได้อยู่ว่าเขาทำไม
โอ้ย
มันมันน้องแดนได้ปะ
ก็แม่นแล้วของอันมันน่ะมือทมลงเนาะ
ไปอยู่มันมันมันจะที่บกเปลืองน้ำมาได้บ่น้ำมันก็บก
แม่นมันยังอิ่มอยู่ เป็นไปดูดน้ำอยู่น้องห้าน้ำพี่น้องเลยแล้วก็น้องเพิ่นก็อยู่แคมป์หาจักหลายเลยหน่อยแต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะอยู่แคมป์ป่าหัน ขอบคุณทุกๆท่านเด้อตาก็คือเห็นพี่น้องมาทันละ ปั่นข้าวแล้วต้มข้าวให้ยายมั่งสด ปั่นข้าวแล้วแล้วเราก็แล่นออกมาเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งได้ชม ลาเลยเด้อพี่น้องสบายดี